สวัสดีค่ะ ไฟจะสว่างไปไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะสำหรับสมาชิกโค้ชกุ๊กไก่นะคะ ในเพจกินดีหุ่นปังนะคะ Start Diet นะคะ วันนี้ เดี๋ยวไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายวัน แต่ว่าสมาชิกสามารถเข้าไปติดตามดูในเรื่องของการออกกำลังกายได้นะคะ ยังเหมือนเดิมค่ะ โค้ชไก่ก็ยังอยู่ในพื้นที่ระนองอยู่นะคะ ยังไม่ได้ออกจากระนองไปไหนเลย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดหัวใจให้โค้ชด้วยนะคะ วันนี้มาสวัสดีตอนเย็นๆนะคะ เย็นๆแบบนี้จริงๆมันเป็นเวลาของหลายๆคนที่กำลังจะออกกำลังกายเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการดูแลตัวเองได้ใหม่นะคะอุ้ยอุ้ย อะไรนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกกวน น้องที <laughs> นี่ค่ะ หน้าลูกชาย โนยิ้มยิ้มกับผู้ชมหน่อย <laughs> โอเคอันนี้เป็นเวลา เดี๋ยวน้อง อุ้ยโอ้ย อ่ะโอเคนะคะ ทีนี้สิ่งที่วันนี้ที่โค้ชอยากจะมาแบ่งปันให้กับสมาชิกดูนะคะ เป็นไงคะ เห็นหน้าลูกชายแล้ว คือโค้ชก็เป็นแม่เหมือนกันนะ เหมือนทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มีชีวิตเป็นชีวิตไลฟ์โค้ชนะคะ ก็คือสามารถที่จะเลี้ยงลูกไปได้ แล้วก็เป็นโค้ชได้นะคะ ก็เพราะเจ้าตัวเล็กเมื่อสักครู่นี้แหละที่ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมาถึง 78 กิโลนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ลดลงมาเหลือเท่าที่เห็นนี่นะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไขมันยังเหลือแค่ประมาณ 25% เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยขอบคุณโภชนาการที่ดีนะคะ จากชมรมสุขภาพเนาะ เสียงชัดนะคะ ใครเข้ามาดูแล้วอ้าวโบเสียงชัดไหมเสียงชัดกดไลค์อย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าเสียงชัดพิมพ์มาด้วยว่าเสียงชัดแล้วนะคะโอเค อ่ะ สิ่งที่โค้ชอยากจะแบ่งปันวันนี้นะคะ ก็คือเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยได้เรียนกับเภสัชกรหญิงนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของanti aging ก็คือการชะลอความแก่ชรานั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของผู้หญิงอย่างเราที่ไม่อยากจะแก่ในขณะที่วัยมันยังไม่ถึงนะ คือที่ผ่านมาเนี่ยโค้ชชั่งน้ำหนักหรือว่าประเมินสุขภาพสมาชิกเนี่ยจะบอกได้เลยว่าอายุเซลล์มักจะเกินอายุจริง ซึ่งหลายคนเป็นแบบนั้นประมาณ 90% ได้นะคะที่เราเจอนะคะก็คือมีอายุเซลล์เกินอายุจริง แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างที่เราจะสามารถสตาร์ทอายุตัวเองนะคะเป็นไงถ้าบอกว่าโค้ชมีเคล็ดลับในการที่เราจะสตาร์ทอายุตัวเอง หรือว่าชะลอความแก่ชราเนี่ยมาแบ่งปันวันนี้เนี่ยทุกคนโอเคไหมถ้าทุกคนโอเคกดไลค์เลยนะคะ เพราะวันนี้สิ่งที่โค้ชอยากจะแชร์ให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เรื่องใกล้ตัวแต่มันก็ไกลเรานะถ้าเราไม่ใส่ใจนะคะตอนนี้สาวๆหลายคนสมาชิกของโค้ชเนี่ยก็คือเริ่มต้นในเรื่องของการดูแลน้ำหนักถูกไหมคะก็คือกำลังลดน้ำหนักอยู่นั่นเองนะคะแล้วเราจะลดน้ำหนักยังไงล่ะที่เราจะดูไม่แก่ นะคะที่เราจะดูไม่แก่ เราจะกลัวมากเลยเนาะว่าถ้าเราลดน้ำหนักแล้วเราจะดูแก่ไปไหมนะคะถ้าผอมแล้วจะเหี่ยวไหมนะคะถ้าฉันลดน้ำหนักหน้าฉันจะตอบไหมนะคะหรือมีคำถามหลายๆคำถามเกิดขึ้น นะในส่วนของการลดน้ำหนักเนี่ยมีหลายคำถามเกิดขึ้นเหลือเกินแต่วันนี้สิ่งที่โค้ชจะแชร์ให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะแค่แก่นะแต่มันจะเป็นเรื่องของภายในเรื่องของสุขภาพที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณสนใจในเรื่องของการดูแล anti aging ชะลอความแก่ชรามันมีข้อมูลเยอะแยะที่คุณสามารถศึกษาได้แต่นั่นล่ะค่ะมันก็ไม่เหมาะกับเราที่เรากำลังอยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักถูกไหมคะวันนี้โค้ชจะมาแบ่งปันเรื่องตรงนี้แหละว่าทำอย่างไรที่เราจะสามารถควบคุมน้ำหนักลงได้โดยที่ไม่ดูแก่นะคะทำยังไงที่เราจะควบคุมน้ำหนักได้แล้วยังดูเด็กดูดีอยู่นะคะซึ่งเกดเชื่อว่าสมาชิกทุกคนอยากได้แบบนั้นนะคะอยากได้แบบนั้นอ่ะมาดูสาเหตุของความแก่ก่อนที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างนะคะสาเหตุของความแก่เนี่ยนะ พวกเราคิดว่าเกิดจากอะไรคะสิ่งแรกเลยเนาะก็คือเรื่องของสภาวะร่างกายอายุใช่ไหมคะอายุนี่มาเป็นตัวเลขอยู่แล้วแหละนะคะอายุที่มันทำให้เราดูแก่ใช่ไหมแล้วอะไรอีกที่เราลดน้ำหนักแล้วเราดูแก่คะ ความอ้วนใช่ไหมน้ำหนักตัวที่เกินนะคะมันก็ทำให้เราดูแก่มากขึ้นนะคะสวัสดีค่ะพี่มิ้งนะคะอะไรอีกคะที่เราทำให้เราดูแก่เรื่องของสมรรถภาพร่างกายถูกไหมที่เราไม่สามารถใช้ร่างกายได้เท่ากับอายุที่เราเป็นอันเนี้ยเขาเรียกว่าดูแก่เนาะจริงๆใช้คำว่าแก่เนี่ยอาจจะดูเสียมารยาทเนาะเราอาจจะใช้คำว่าชราแทนเลยไหมคะ <laughs> ใช้คำว่าชราเอ้ยมันชรานี่มันดูเยอะไปไหม ความเสื่อมแล้วกันโอเคไม่แก่ค่ะพี่มิ้งบอกว่าไม่แก่งั้นเอาเป็นความเสื่อมแล้วกันนะมีใครไม่อยากเกิดสภาวะความเสื่อมแบบนี้ในร่างกายในขณะที่เราลดน้ำหนักบ้างไหมคะ ถ้าเราอยากได้นะคะบอกได้เลยว่าสาเหตุของเราเนี่ยนอกจากความอ้วนนะคะ อายุร่างกายเนาะอายุร่างกายความอ้วนอายุร่างกายความเครียดนะคะที่ทำให้เราดูแก่นะคะดูเสื่อมสภาพโทษทีค่ะไปใหญ่ละ ไปไกลมากเลยนะ <laughs> ความอ้วนและ ความเสื่อมสภาพเนาะก็คือถ้าเราอ้วนแน่นอนค่ะเราก็จะดูเหมือน สมรรถภาพร่างกายดูไม่ค่อยสมบูรณ์แข็งแรงใช่ไหมคะเสื่อมสภาพเนาะเมื่อมีคนบอกว่าไม่อยากให้พูดคำว่าแก่เนาะอะไรอีกที่ทำให้เราดูแก่เวลาเราน้ำหนักตัวเกินนะคะก็อย่างเช่นการสวมใส่เสื้อผ้าบุคลิกนี้สำคัญมากเลยนะคะมันก็จะทำให้เราดูแก่กว่าวัยที่เราเป็นใช่ไหมคะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในภาวะน้ำหนักตัวเกินแน่นอนค่ะอายุเซลล์คุณก็จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย5ปี10ปี20ปีก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะขึ้นตาชั่งตอนน้ำหนักตัวเท่าไหร่นั่นแหละนะคะถ้าขึ้นตอนน้ำหนักตัวเยอะก็ได้อายุเซลล์ไปเยอะนิดนึงนะคะถ้าขึ้นตอนน้ำหนักตัวน้อยก็ได้อายุเซลล์น้อยลงมาหน่อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเราจะทำยังไงดีคะที่จะควบคุมน้ำหนักลงได้โดยที่เราก็ไม่ดูแก่อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะบางคนเนี่ยมักจะไปใช้วิธีการที่ผิดนะคะในการที่เราจะมาควบคุมน้ำหนักจนทำให้เกิดสภาวะแก่ก่อนวัยนะคะเกิดสภาวะเสื่อมสภาพเร็วขึ้นอาจจะใช้กลุ่มยาลดน้ำหนักอดอาหารมากเกินไปนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลดน้ำหนักผิดวิธี คิดภาพนะเราเนี่ยคือเครื่องจักรชนิดหนึ่งถ้าเครื่องจักรอันเนี้ยมันทำงานโดยมีของเสียอยู่ในร่างกายปริมาณมากนะคะของเสียปริมาณมากมาจากไหนมาจากการที่วันนี้คุณไม่ได้บริโภคอาหารตามสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะปริมาณสารอาหารที่ได้รับไม่เหมาะสมร่างกายจะพยายามชดเชยโดยการนะคะโดยการดึงไขมันในร่างกายตัวเองออกมาใช้นะคะโดยการ ย่อยกล้ามเนื้อตัวเองออกมาเป็นพลังงานเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายอยู่ในกระบวนการแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออนุมูลอิสระจะเกิดขึ้นแบบมหาศาลอยู่ในร่างกายตัวเองความเครียดของเซลล์นะคะจะเกิดขึ้นแบบมหาศาลในร่างกายของเราซึ่งความเครียดเหล่านี้แหละอนุมูลอิสระเหล่านี้แหละที่เป็นต้นตอของความเสื่อมสภาพหรือความแก่ชรานั่นเอง นี่เรื่องจริงนะคะนี่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นใครที่กำลังลดน้ำหนักแบบผิดวิธีนะไม่เข้าใจโภชนาการที่ถูกต้องหรือใช้วิธีแบบเร่งรัดจนเกินไปบอกได้เลยค่ะว่าคุณได้10โลแต่คุณจะได้อายุเซลล์ที่เพิ่มขึ้นอีก10ปีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากเลยไอ้ตัวอนุมูลอิสระเนี่ยขนาดตัวเราเองนะคะไม่ได้อยู่ในโปรแกรมดูแลสุขภาพหรือควบคุมน้ำหนักเลยนะแต่มันก็เพิ่มขึ้นตามสภาวะแวดล้อมความเครียดอาหารการกินมลภาวะยาสารเคมีที่คุณสัมผัสถูกต้องไหมคะเนี่ยมันเพิ่มอยู่ตลอดเวลาถึงให้วันนี้เราไม่ลดน้ำหนักก็เถอะนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับเข้ามาสู่โปรแกรมลดน้ำหนักมันจะคูณ2ขึ้นไปทันทีและนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้คนยิ่งลดน้ำหนักแล้วยิ่งดูแก่หรือดูเสื่อมสภาพหรือดูแบบดูไม่สดใสดูโทรมนะคะคนก็เลยบอกโอ๊ยฉันผอมแค่นี้พอแล้วบางคนบอกฉันขอลดสัก2กิโลพอไป3กิโลถึงฉันโทรมเพราะเหตุผลที่คุณโทรมเพราะอะไรเพราะคุณขาดบางสิ่งบางอย่างในการดูแลตัวเองนั่นเองนะคะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นสิ่งที่เราควรรู้นะแต่เราก็ไม่ได้จะศึกษาหรือว่าจริงจังกับมันเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โค้ชไก่มาแบ่งปันวันนี้จะบอกได้เลยถ้าคุณรู้นะคุณเอาไปใช้ได้เลยนะคะมันนี่โค้ชไม่มีขายโปรแกรมนะแต่แค่อยากแบ่งปันเพราะว่าที่เรียนกับ คราวที่แล้วเนี่ยที่ดร.เดวิด ฮีเบอร์ได้แชร์ออกไปเนี่ยนะคะคือท่านบอกเลยว่าเซลล์ในร่างกายเนี่ยจะมีการแบ่งตัวตลอดเวลาพอมันแบ่งตัวปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมคะภายในครั้งที่21มันจะตายก่อนมันจะตายเนี่ยมันจะก๊อปปี้ตัวเองนะแล้วถ้าเกิดเราไม่ดูแลตัวเองไม่พยายามแบบว่าเขาเรียกว่าจัดการตัวเองนะคะไปเพิ่มอนุมูลอิสระให้กับตัวเองในร่างกายจนทำให้เกิดสภาวะเสื่อมเนี่ยคุณคิดว่าเซลล์ที่มันก๊อปปี้ในช่วงที่มันจะตายมันจะก๊อปปี้เซลล์ที่แบบวัยรุ่นหรือเซลล์ที่มันใกล้จะตายล่ะคะส่วนใหญ่มันก็จะก๊อปปี้เซลล์ใกล้ตายมาถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเกิดความแก่ความเสื่อมความแบบว่าความดูไม่สวยงามอ่ะคือยิ่งลดน้ำหนักก็ดูยิ่งแก่ใช่ป่ะซึ่งไม่มีใครอยากเป็นน่ะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะล้มเลิกหรือบางคนเนี่ยเคยเจอนะคะประสบการณ์ตรงจากโค้ชเลยคือมาเข้าโครงการกับโค้ชเนี่ยหายไป33กิโลในระยะเวลา7เดือนแล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้าเมื่อวานหรือเมื่อเช้าเนี่ยโค้ชได้ลงไปให้ดูแล้วจาก144กิโลเนี่ยปัจจุบันเมื่อวานที่ชั่งน้ำหนักเนี่ยเหลือแค่102กิโลเท่านั้นเองคุณคิดสภาพว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ลดน้ำหนักไปได้ขนาดเนี้ยแต่ทำไมดูไม่แก่ไม่โทรมไม่เหี่ยวมันมีเหตุผลมันมีตัวช่วยมันมีวิธีการที่จะทำให้เราได้รับสิ่งเหล่านั้นโอเคไหมคะเราได้รับสิ่งเหล่านั้นทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเคล็ดลับคืออะไร จริงๆมันง่ายมากเลยนะถ้าเราทำได้ในขณะที่เราเข้าโปรแกรมเนี่ยเกดเชื่อว่าทุกคนจะดูสวยนะคะผิวพรรณดีไม่เหี่ยวไม่โทรมไม่ย้วยไม่เหี่ยวไม่ยาน <laughs> พูดไปเยอะนี่เข้าใครบ้างไม่รู้นะขอทักทายผู้ฟังหน่อยสวัสดีค่ะคุณอุไรวานสวัสดีค่ะคุณปลาว้าวนี่คุณปลานี่ครูปลานี่มาจากออสเตรเลียเลยนะคะโอ้แล้วจะบอกว่าผลลัพธ์ของทั้งคู่นี่สุดยอดมากๆเลยนะคะที่ออสเตรเลียก็ใช้ผลิตภัณฑ์ Herbalife ได้เหมือนกันเนาะสวัสดีค่ะน้องตั้มนี่จากแม่สอดนะคะ เมื่อกี้เพิ่งนินทาน้องตั้มไปหยกๆนะว่าเป็นสุภาพบุรุษที่หนุ่มหล่อ smart and handsome มากนะคะ โอเคอ่ะ มาดูต่อนะคะถ้าเคล็ดลับที่เรารู้วันนี้แล้วทุกคนสัญญาไหมว่าเราจะกลับไปดูแลตัวเองถ้าทุกคนสัญญานะคะโค้ชรับรองได้เลยว่าคุณจะมีสุขภาพที่ดีนะคะมีผิวพรรณที่ดีในขณะที่คุณลดน้ำหนักและในขณะที่คุณเข้าโปรแกรมกับโค้ชเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าโค้ชจะทำให้คุณแก่ดูหน้าโค้ชนี่คือโค้ชก็แตะเลข4มาแล้วนะคะแล้วก็มั่นใจว่าผิวหน้าโค้ชเนี่ยก็อยู่ประมาณลักษณะประมาณ33ปีนี่นะคะโปรโมตตัวเองโปรโมตตัวเองนะคะไม่ต้องขายอะไรแล้วนะโปรโมตตัวเองอย่างเดียวนะโอเคเคล็ดลับสิ่งแรกก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเกิดอนุมูลอิสระเยอะๆ คุณคิดภาพนะคะมันทำงานหนักมันปล่อยของเสียออกมาเยอะมันเกิดการย่อยสลายไขมันในร่างกายเราไปอดอาหารหรือไปออกกำลังกายหนักเพื่อที่เราจะคุมน้ำหนักถูกไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายจะดึงไขมันดึงกล้ามเนื้อดึงสิ่งที่อยู่ในร่างกายออกมาใช้เป็นพลังงานมันก็จะเกิดอนุมูลอิสระสิ่งที่อนุมูลอิสระมันไม่ชอบเลยคือสารต้านอนุมูลอิสระ และไอสารต้านอนุมูลอิสระมันมาจากไหนมันกินยังไงมันไปซื้อที่ไหนล่ะไม่ต้องซื้อค่ะสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยหรือถ้าเราไม่รู้จักคำว่าไฟโตนิวเทรียนไหมคะ คุ้นๆใช่ไหมคุ้นๆใช่ไหมพูดง่ายๆสารต้านอนุมูลอิสระก็คือพืชผักที่มีสีจัดๆนะคะ วิตามินซีวิตามินอ e, พวกนี้คือสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆคุณไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะคะไฟโตนิวเทรียนคือสารจัดๆอย่างเช่นแครอทฟักทองนะคะอะไรอีกผักใบเขียวบรอกโคลีอะไรก็แล้วแต่ที่มีสีจัดๆพวกนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนสูงมากซึ่งเราบริโภคแบบนี้ ได้อย่างสม่ำเสมอเลยโดยเฉพาะกลุ่มของวิตามินซีแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆค่ะนะคะอันนี้ขอแอบขายของนิดนึงนะคือจริงๆไม่ได้อยากจะขายแค่อยากจะแชร์ว่าเราจะทำยังไงให้เราดูไม่แก่เนาะ โค้ชเนี่ยขายชาเขียวเอาจริงๆนะนี่พูดเรื่องจริงเลยว่าชาเขียวของโค้ชเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีที่เรากินปกติจากส้มอะค่ะ นะคะ มากกว่าส้มเนี่ยถึง20เท่าเลย นะคะสารสกัดจากชาเขียวเนี่ยนอกจากจะช่วยเร่งไขมันลดไขมันลดหน้าท้องมันยังช่วยตรงนี้ได้ด้วยนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมโค้ชถึงดูเด็กเห็นไหม ใครคิดว่าโค้ชยังดูเด็กอยู่กดหัวใจให้โค้ชหน่อย กดหัวใจให้โค้ชหน่อยถ้ามั่นใจ ว่าโค้ชยังดูเด็กอยู่นะกดหัวใจให้โค้ชหน่อยนี่คือเรื่องจริงนะคะเพราะว่าอะไรในชาเขียวเนี่ยมันจะมีสาร ECGC ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นมากๆมันจะเข้ามาต้านอนุมูลอิสระให้เรากำจัดของเสียในร่างกายของเราทำให้เซลล์ในร่างกายของเราเป็นไงคะดูดีเปล่งปลั่งนะคะมันพอเซลล์มันไม่ถูกทำร้ายจากอนุมูลอิสระเนี่ยมันไม่ถูกทำร้ายนะมันปกป้องตัวเองได้เวลามันก๊อปปี้ถึงวันที่21เวลามันก๊อปปี้ตัวเองจนถึงวันที่21ก่อนมันจะตายมันก็จะก๊อปปี้ตัวเองแบบอยู่ในสภาวะเหมือนวัยรุ่นน่ะนะวัยรุ่นที่ยังมีอายุได้ยาวเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายของคนลดน้ำหนักด้วยวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยมันจะดูไม่แก่ ไม่โทรมดูเหมือนคุณแบบหลุดออกมาจากกระจกนะคะดูเหมือนคนคนหนึ่งที่แบบเอาเด็กหนึ่งคนออกจากตัวไม่มีเหี่ยวไม่มีย้วยไม่มียานเลยนะคะเพราะอะไรมาแบบถูกวิธี มาแบบถูกวิธีจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะชะลอความแก่ชราของเราได้เนี่ยมันก็คือสารต้านอนุมูลอิสระที่คุณสามารถหาได้จากพืชผักไฟโตนิวเทรียนนะคะหรือพืชผักสีเข้มๆต่างๆนะคะอย่างของโค้ชเองเนี่ยโค้ชก็จะมี ตระกูลของรสกาดนะคะน้ำมันปลานะคะชาเขียวนี่สุดยอดมากๆเลยมี สารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระแบบจำนวนสูงมากความเข้มข้นดีมากเพราะฉะนั้นอย่าขาดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถบริโภคสิ่งเหล่านี้ได้ก็แค่กินส้มวิตามิน E วิตามิน E ก็มีในพวกธัญพืชต่างๆนะคะข้าวโอ๊ตหรือไม่ก็เป็นพวกแอลมอนด์นะคะพวกธัญพืชก็จะมีปริมาณของวิตามิน E สูงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรากินบริโภคพวกนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระบ่อยๆนะคะร่างกายก็จะชะลอความแก่ได้คุณลด10 โลคุณก็จะไม่ดูแก่ คือเราเวลาน้ำหนักเพิ่มมันจะดูแก่เนาะแต่พอลดน้ำหนักได้มันจะดูเด็กแต่ลดให้มันถูกวิธีชะลอความแก่ชราของตัวเองเพราะตอนนี้ในศาสตร์ในส่วนของ anti aging เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ผู้คนต้องการนะแล้วก็คนสนใจใฝ่รู้มากๆจะทำยังไงให้ตัวเองแบบ ชะลอความแก่ชราของตัวเองอะจะทำยังไงที่เราจะแบบอยู่ในโลกที่แบบคนไม่ทักป้าน่ะมีใครอยากให้คนข้างๆเรียกเราว่าป้าไหมไม่มีถูกไหมคะ ไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าโปรแกรมในส่วนของการดูแลสุขภาพหรือควบคุมน้ำหนักกับโค้ชคนไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องมั่นใจในตัวเองว่าคุณจะต้องไม่ดูแก่นะ ดูเป็นปลังดูมีชีวิตชีวาดูไม่โทรมผิวพรรณดีนะคะและนี่แหละคือสิ่งที่มันจะตอบโจทย์คุณเพราะฉะนั้นแกให้คำตอบไปแล้วว่าคุณจะต้องไปบริโภคสารกลุ่มไหนนะคะไปดูแล้วก็ไปหาซื้อมาไว้แต่ถ้าง่ายๆไม่รู้จะหาที่ไหนนะคะ inbox มาถามโค้ชได้นะคะเดี๋ยวส่งเป็นรายการเป็นเมนูเป็นส้มเป็นอะไรไปให้คุณซื้อก็ได้ถ้าเกิดไม่รู้จะไปหาที่ไหนไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลยังไงแต่จะให้ง่ายเลยเนี่ยโค้ชไก่ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Herbalife ในการดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะซึ่งมันง่ายมันตอบโจทย์ชีวิตแล้วก็มันได้คุณภาพมันทำให้เราเนี่ยปลอดภัยด้วยความที่มันไม่มีสารเคมีนั่นเองกินส้มสัก5ลูกแต่ไม่รู้ว่าเราได้ยาจากส้มไปเท่าไหร่เข้าใจความหมายนะคะเพราะว่าสมัยนี้มันยากเนาะที่เราจะแบบกะเกณฑ์เรื่องของปริมาณสารพิษที่มันอยู่ในอาหารได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชไก่เอาเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันนะคะลดน้ำหนักยังไงดูไม่แก่นี่คือเรื่องคือจะบอกว่าสาวๆทุกคนห้ามพลาดอะนะคะลดน้ำหนักยังไงให้ดูอ่อนกว่าวัยลดน้ำหนักยังไงให้ดูไม่เหี่ยวนะคะไม่ย้วยไม่ยานไม่บานไม่ห้อยจำได้ไหมโค้ชจะพูดประโยคนี้ซ้ำๆนะเหี่ยวย้วยยานบานห้อยนะคะเพราะฉะนั้นไปบริโภคสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆในช่วงที่คุณลดน้ำหนักนะคะแล้วพอบริโภคปุ๊บสิ่งที่มันจะบอกกับตัวเองคือตัวเราอะค่ะมันจะดูเด็กลงเด็กลงเด็กลงแม้กระทั่งน้ำหนักที่คุณหายไปเนี่ยมันจะได้ไม่กระทบเนาะแล้วสมาชิกของโค้ชบอกได้เลย 100% ดูเด็กทุกคนดูเด็กทุกคนนะคะเพราะโค้ชไม่ต้องการให้คุณดูแย่โทรมแก่แน่นอนหลังจากที่ลดน้ำหนักไป 10-20 กิโลเนาะโอเคหวังว่าวันนี้ความรู้ของโค้ชกุ๊กไก่จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะถ้าชอบนะคะก็กดแชร์นะคะหรือกดติดตามไว้รับข้อมูลข่าวสารดีๆจากโค้ชได้นะคะวันนี้จะพยายามหาเรื่องราวดีๆเผอิญเพิ่งเรียนมากับ คุณเภสัชกรนะคะที่เขามาแบ่งปันเรื่องของโภชนาการ anti aging แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยมาพูดสักหน่อยเผื่อแบบหลายคนจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะแล้วเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะคะนั่นแหละถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนนะคะหรือว่าเพื่อนๆหรือสมาชิกในเพจเนาะฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้โค้ชด้วยนะคะโค้ชจะได้มีกำลังใจเพื่อสร้างสาระดีๆในเพจนี้นะคะต่อๆไปขอบคุณมากนะคะที่ติดตามบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันในรอบหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ